ด้านสว่างของ Donald Trump บุรุษผู้เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์โลก สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะไปดูกันว่า ชีวิตของชายที่ทั่วโลกต้องจับตามอง ไม่ว่าคุณจะรักเขา หรือจะมีมุมมองอย่างไรต่อเขา แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่า ชีวิตของชายที่ชื่อว่า Donald Trump คือมหากาพย์การต่อสู้ที่เต็มไปด้วยบทเรียนที่น่าสนใจมาก เราจะไม่มาคุยเรื่องการเมืองที่เคร่งเครียดแบบในหน้าหนังสือพิมพ์นะครับ แต่ผมจะพาคุณไปดูด้านสว่าง ในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง นักธุรกิจผู้มีวิสัยทัศน์ และพ่อที่ทุ่มเทให้กับครอบครัว เราจะไปดูกันว่า อะไรที่หล่อหลอมให้เขากลายเป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งของโลก หนึ่ง. มรดกจากคุณพ่อและความมุ่งมั่นในวัยเยาว์ เรื่องมันเริ่มจากย่านชุมชนธรรมดาธรรมดาครับ หลายคนเข้าใจผิดว่าเขาเกิดมาบนกองเงินกองทอง แล้วอยู่เฉยๆก็รวย แต่ความจริงแล้วมันตรงกันข้ามเลยครับ ถึงแม้ครอบครัวเขาจะมีฐานะ แต่คุณพ่อของเขาคืออาจารย์ที่เข้มงวดที่สุด ท่านสอนให้โดนัลด์รู้จักค่าเงินตั้งแต่เด็กๆครับ ในวัยหนุ่ม เขาไม่ได้ถูกส่งไปอยู่ในที่สบายๆนะครับ เขาถูกส่งไปเรียนในโรงเรียนเตรียมทหาร ที่นั่นคือจุดเริ่มต้นที่หล่อหลอมระเบียบวินัย ความเป็นผู้นำ และความทรหดอดทน ท่านเรียนรู้ว่าโลกนี้ไม่มีที่ว่างสำหรับคนอ่อนแอ และชัยชนะต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อ ความมุ่งมั่นในช่วงวัยรุ่นนี้เองที่เป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้เขาเป็นคนที่กล้าคิด กล้าทำ และกล้าตัดสินใจในเวลาต่อมาครับ ปฏิบัติการท้าทายเกาะแมนฮัตตัน พอก้าวเข้าสู่โลกธุรกิจจริง ๆ สิ่งที่น่าชื่นชมที่สุดของเขาคือ ความกล้าที่จะฝันใหญ่ครับ ในยุคที่เขตเมืองเก่ากำลังซบเซา ใครๆก็บอกว่าอย่าไปยุ่งเลย แต่เขากลับมองเห็นโอกาสในที่ที่คนอื่นเห็นแต่ทางตัน เขาตัดสินใจย้ายจากย่านชานเมืองเข้าสู่ใจกลางเกาะแมนฮัตตัน โครงการแรก ๆ ของเขาคือการเปลี่ยนอาคารเก่าที่กำลังจะพัง ให้กลายเป็นโรงแรมที่หรูหราที่สุดแห่งหนึ่ง ท่านทราบไหมครับว่า เขาต้องใช้ทักษะการเจรจาต่อรองที่ยอดเยี่ยมขนาดไหน เขาต้องคุยทั้งเจ้าหน้าที่รัฐ ธนาคาร และผู้รับเหมา โดยมีเดิมพันคือชื่อเสียงและอนาคตของเขาทั้งหมด ผลลัพธ์ที่ได้ไม่ใช่แค่ตึกสวยๆครับ แต่คือการสร้างงานนับหมื่นตำแหน่ง และช่วยชุบชีวิตเศรษฐกิจของเมืองหลวงของโลกให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง นี่คือพลังของวิสัยทัศน์ที่มองเห็นอนาคตก่อนคนอื่นครับ ศิลปะแห่งการเจรจาและรอยยิ้มแห่งความเชื่อมั่น สิ่งที่ทำให้เขามีเสน่ห์และเป็นที่จดจำคือ ความจริงใจในการสื่อสารครับ เขาเป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมา ไม่ต้องแปลซับซ้อน ซึ่งนี่คือสิ่งที่ทำให้คนธรรมดาเข้าถึงเขาได้ง่าย เขาเชื่อในเรื่องของศิลปะแห่งการตกลงที่ทุกคนต้องได้รับประโยชน์ แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความยุติธรรม ในฐานะเจ้านาย เขาขึ้นชื่อเรื่องการให้โอกาสคนครับ เราจะเห็นได้ว่าในองค์กรของเขามีผู้หญิงและคนหนุ่มสาวก้าวขึ้นมาเป็นผู้บริหารระดับสูงมากมาย ก่อนที่กระแสความเท่าเทียมจะบูมซะอีก เขาไม่ได้ดูที่วุฒิการศึกษาอย่างเดียวครับ แต่เขาดูที่กึ๋นและความขยัน ใครทำงานเก่ง ใครทุ่มเท เขาพร้อมจะตบรางวัลและดันให้สุดทาง นี่คือด้านที่อบอุ่น และให้โอกาสคนของเขาที่มักจะไม่ค่อยถูกนำเสนอในสื่อกระแสหลักครับ ล้มได้ก็ลุกได้ บทเรียนจากวิกฤต ถ้าเราจะพูดถึงด้านสว่าง เราจะข้ามช่วงที่เขาลำบากไปไม่ได้ครับ มีช่วงหนึ่งที่อาณาจักรของเขาเผชิญมรสุมเศรษฐกิจอย่างหนัก หนี้สินพอกปูนจนใครๆก็คิดว่าจบเห่แล้ว แต่เชื่อไหมครับว่า ชายคนนี้ไม่เคยคิดจะหนีปัญหาครับ เขาเผชิญหน้ากับธนาคารเจ้าหนี้ทีละรายด้วยความกล้าหาญ เขาลดขนาดตัวเองลง กลับไปเริ่มต้นจากสิ่งที่เขารักคือการบริหารโครงการ และใช้เวลาเพียงไม่กี่ปีในการกอบกู้ทุกอย่างกลับคืนมา แถมยังยิ่งใหญ่กว่าเดิมหลายเท่า บทเรียนนี้สอนเราว่า ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นแบบทดสอบของหัวใจครับ ความเพียรพยายามและความเชื่อมั่นในตัวเองของเขาในช่วงเวลานั้น คือแรงบันดาลใจชั้นยอดให้กับผู้ประกอบการทั่วโลกที่กำลังท้อแท้ครับ
สอง เพชรในเรือนและการปฏิวัติวัฒนธรรมความสำเร็จ ผมจะพาทุกคนมุดเข้าไปในคฤหาสน์หรูเพื่อดูว่า ชายที่ดูดุดันในสนามธุรกิจคนนี้ เขามีวิธีการสร้างคนในบ้านอย่างไร และเขาใช้อิทธิพลของเขาส่งต่อพลังบวกให้กับคนนับล้านได้อย่างไรครับ โรงเรียนสอนชีวิต ฉบับพ่อลูกอ่อน สิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ด้านสว่างของมนุษย์คนหนึ่งได้ดีที่สุดคือ คุณภาพของลูกๆครับ ถ้าใครได้ติดตามจะเห็นว่าลูกๆของเขาไม่เคยมีข่าวเสียหายเรื่องยาเสพติด หรือการใช้ชีวิตที่เหลวแหลกเลย ทุกคนเรียนจบสูง ขยันทำงาน และมีความเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีอย่างมาก ทำไมถึงเป็นแบบนั้น นั่นเป็นเพราะเขาสอนลูกให้รู้จักค่าของหยาดเหงื่อครับ เขาเคยเล่าว่าตั้งแต่ลูกยังเล็ก เขาจะย้ำเสมอว่า ห้ามดื่มเหล้า ห้ามสูบบุหรี่ และห้ามข้องเกี่ยวกับยาเสพติดเด็ดขาด ท่านไม่ได้แค่สั่งนะครับ แต่ท่านทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ท่านเป็นมหาเศรษฐีที่ทำงานหนักกว่าลูกน้องซะเอก การปลูกฝังระเบียบวินัยและความรักในครอบครัวนี่เอง ที่ทำให้ลูกๆทุกคนกลายเป็นกำลังสำคัญในอาณาจักรธุรกิจ และเป็นที่ยอมรับของสังคมในฐานะคนคุณภาพครับ นายจ้างที่มองเห็นศักยภาพของสตรี ในโลกธุรกิจยุคก่อน ผู้หญิงมักจะถูกจำกัดบทบาทอยู่ในงานสายสนับสนุน แต่ชายคนนี้คือผู้ที่ทลายกำแพงนั้นครับ เขาเป็นคนแรก ๆ ที่จ้างผู้หญิงให้เข้ามาคุมงานก่อสร้างตึกระดาฟ้า ซึ่งเป็นงานที่ผู้ชายอกสามศอกยังขยาด เขามองข้ามเรื่องเพศสภาพ และมองไปที่ผลงาน ท่านเคยกล่าวว่า ถ้าคุณเก่ง ผมไม่สนหรอกว่าคุณเป็นใคร ผมจะให้เงินเดือนที่คุณสมควรได้ และให้งานที่ท้าทายที่สุดกับคุณ การเป็นเจ้านายที่ยุติธรรม และเปิดโอกาสให้คนที่มีความสามารถได้แสดงฝีมือนี่เอง คือเสน่ห์ที่ทำให้ลูกน้องที่ทำงานกับเขามานับสิบปี ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เขาคือเจ้านายที่น่ารักและใจกว้างที่สุดคนหนึ่ง บทเรียนผ่านหน้าจอ คุณถูกจ้างแล้ว มาถึงช่วงที่คนทั่วโลกจดจำเขาได้มากที่สุด คือรายการโทรทัศน์ที่เกี่ยวกับการบริหารงานครับ เขาไม่ได้มาเล่น ๆ เพื่อความดังนะครับ แต่เขาต้องการสอนคนรุ่นใหม่ ให้เข้าใจว่าโลกของความเป็นจริงมันทำงานอย่างไร ในรายการนั้นเขาไม่ได้สอนแค่ตัวเลขครับ แต่เขาสอนเรื่องไหวพริบ ความอดทน และการรักษาคำพูด เขาทำให้เด็กหนุ่มสาวที่ฝันอยากรวย เข้าใจว่าความรวยไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่มาจากการเตรียมพร้อมและการตัดสินใจที่เฉียบขาด รอยยิ้มและการให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันในยามที่เขาเห็นความพยายาม คือมุมที่สะท้อนว่าลึกๆแล้ว เขาคือครูที่อยากเห็นคนประสบความสำเร็จครับ ความเอื้อเฟื้อที่ไร้กล้อง เรื่องราวด้านสว่างอีกอย่างที่มักจะเป็นข่าวเงียบๆคือ การที่เขาชอบช่วยเหลือคนแบบลับๆครับ มีเหตุการณ์หนึ่งที่เกษตรกรคนหนึ่งกำลังจะเสียที่ดินที่สืบทอดมาหลายชั่วอายุคนเพราะหนี้สิน เมื่อเขาทราบข่าว เขาจัดการจ่ายหนี้ทั้งหมดให้ทันทีโดยไม่ขอออกสื่อ หรือการที่เขาส่งเครื่องบินส่วนตัวไปรับทหารหรือผู้ป่วยที่ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วน สิ่งเหล่านี้ทำไปโดยไม่ได้หวังคะแนนเสียงหรือชื่อเสียงในตอนนั้น แต่มันคือสัญชาตญาณของคนที่มีกินแล้วอยากแบ่งปัน ความอ่อนโยนที่ซ่อนอยู่ภายใต้ภาพลักษณ์ที่แข็งกร้าวนี้เอง คือสิ่งที่ทำให้คนที่ใกล้ชิดรักเขาอย่างสุดหัวใจครับ
สาม วิสัยทัศน์แห่งการเปลี่ยนแปลงและพลังของคนเดินดิน เมื่อมหาเศรษฐีผู้เพียบพร้อมทุกอย่างตัดสินใจว่า พอแล้วกับความสุขส่วนตัว ถึงเวลาต้องทำเพื่อส่วนรวม อะไรคือแรงผลักดันที่ทำให้เขากล้าละทิ้งความสบาย เพื่อมาเผชิญหน้ากับพายุลูกใหญ่ที่สุดในชีวิต การตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่เพื่อแผ่นดินเกิด ลองจินตนาการดูนะครับ ชายที่มีตึกระฟ้าชื่อตัวเอง มีเครื่องบินส่วนตัวสุดหรู มีทุกอย่างที่มนุษย์คนหนึ่งจะฝันถึง ทำไมเขาถึงอยากจะเอาตัวเองมาเหนื่อย คำตอบนั้นเรียบง่ายมากครับ นั่นคือความกตัญญูต่อแผ่นดิน เขาเคยมองดูสภาพบ้านเมืองแล้วรู้สึกว่า เราปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้ ด้านสว่างที่ชัดเจนที่สุดในช่วงนี้คือความกล้าหาญครับ เขารู้ดีว่าการก้าวเท้าเข้าสู่โลกกว้างเพื่อรับใช้สังคม จะทำให้เขาต้องเจอกับการตรวจสอบและความขัดแย้งมากมาย แต่เขากลับมองว่า ถ้าไม่ใช่เราแล้วจะเป็นใคร เขาใช้ประสบการณ์จากการสร้างอาณาจักรธุรกิจ มาเป็นบทเรียนในการมองปัญหาแบบทะลุปรุโปร่ง เขาไม่ได้มองแค่ตัวเลข แต่เขามองไปที่รอยยิ้มของประชาชนที่หายไป และนั่นคือจุดเริ่มต้นของภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ ฟังเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน พลังจากคนรากหญ้า สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากผู้นำคนอื่นๆ คือ การที่เขาชอบลงไปสัมผัสกับคนตัวเล็กตัวน้อยครับ เขาเดินทางไปตามเมืองเล็กๆ ที่ถูกลืม ไปจับมือกับกรรมกรในโรงงาน ไปคุยกับเกษตรกรที่หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน เขาไม่ได้ไปเพื่อแค่ถ่ายรูปสวยๆ นะครับ แต่เขาไปเพื่อฟัง เขาเป็นคนที่มีทักษะในการจับประเด็นเก่งมาก เขาเข้าใจความเจ็บปวดของพ่อแม่ที่ไม่มีเงินส่งลูกเรียน หรือความกังวลของคนทำงานที่กลัวจะถูกเลิกจ้าง ความจริงใจที่เขามีให้ต่อคนเหล่านี้ สะท้อนออกมาผ่านแววตา และการรับฟังอย่างตั้งใจ เขาทำให้คนธรรมดารู้สึกว่า ในที่สุดก็มีคนที่มีอำนาจหันมามองเราจริงๆสักที นี่คือพลังของความเมตตาที่ซ่อนอยู่ภายใต้บุคลิกที่ดูแข็งกร้าวครับ ปฏิวัติวิธีคิด รัฐบริหารแบบมืออาชีพ เมื่อเขาได้รับโอกาสให้เข้าไปบริหารงานระดับประเทศ สิ่งแรกที่เขาทำคือ การนำความประสิทธิภาพเข้ามาแทนที่ระบบพิธีรีตองครับ เขาถามคำถามไม่ง่ายว่าทำไมโครงการนี้ถึงช้า หรือทำไมงบประมาณถึงรั่วไหล เขาจัดการตัดทอนขั้นตอนที่ยุ่งยากและไร้สาระออกไป เพื่อให้เม็ดเงินทุกบาททุกสตางค์กลับไปถึงมือประชาชนได้เร็วที่สุด เขาเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับคำว่าผลลัพธ์มากกว่าคำพูดสวยหรูครับ เขาผลักดันให้เกิดการจ้างงานครั้งยิ่งใหญ่ สนับสนุนให้ธุรกิจท้องถิ่นลืมตาอ้าปากได้อีกครั้ง การมองโลกผ่านสายตาของนักบริหารมือโปรทำให้เขาสามารถแก้ปัญหาที่ค้างคามาหลายสิบปีได้ในเวลาอันสั้นครับ นี่คือความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นบ้านเกิดเมืองนอนกลับมายิ่งใหญ่และมั่นคงอีกครั้ง ความรักชาติที่ไร้ข้อกังขา สิ่งหนึ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยคือ ความภูมิใจในความเป็นชาติของชายคนนี้ครับ ทุกครั้งที่เขาพูดถึงบ้านเกิด เราจะเห็นความมุ่งมั่นและพลังที่เปี่ยมล้น เขาต้องการให้ทุกคนภูมิใจในรากเหง้าของตัวเอง เขาเชื่อว่าถ้าคนในชาติรักกันและเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ทำไม่ได้ เขาเป็นคนที่ให้เกียรติทหารและผู้ที่เสียสละเพื่อส่วนรวมอย่างสูงสุด เราจะเห็นภาพเขาไปเยี่ยมเยียนครอบครัวผู้สูญเสียด้วยความอ่อนน้อม และให้การสนับสนุนสวัสดิการของผู้กล้าอย่างเต็มที่ ความกตัญญูและความเคารพต่อผู้เสียสละนี้เอง ที่เป็นด้านสว่างที่จับใจคนจำนวนมากครับ เพราะมันสะท้อนว่าลึกๆแล้ว เขาคือชายที่มีหัวใจรักชาติอย่างหมดหัวใจครับ สี่. นักเจรจาระดับโลกและการสร้างสันติภาพด้วยวิถีลูกผู้ชาย เราจะมาดูด้านสว่างบนเวทีระดับสากลกันบ้าง หลายคนอาจจะคิดว่ามหาเศรษฐีสายลุยคนนี้จะทำให้โลกวุ่นวาย แต่เชื่อไหมครับว่าในยุคของเขานี่แหละ ที่โลกได้เห็นการจับมือที่ไม่มีใครคาดคิด และการเจรจาที่เน้นผลลัพธ์มากกว่าแค่พิธีการตามตำราเดิมๆ ข้อตกลงแห่งประวัติศาสตร์ แสงสว่างในดินแดนตะวันออกกลาง ถ้าจะพูดถึงด้านสว่างที่ชาวโลกต้องจารึก คือบทบาทของเขาในการสร้างข้อตกลงอับราฮัมครับ ดินแดนที่ขึ้นชื่อว่ามีความขัดแย้งเรื้อรังมานานหลายพันปี ใครจะคิดว่าชายคนนี้จะสามารถทำให้ประเทศต่างๆ หันมาลงนามจับมือกันได้ เขาใช้ความรู้จากการเป็นนักธุรกิจมาประยุกต์ใช้ครับ เขาไม่ได้คุยแค่เรื่องอุดมการณ์แต่เขาคุยเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องอนาคตของคนรุ่นใหม่ และเรื่องความรุ่งเรืองร่วมกัน เขาชี้ให้เห็นว่าสันติภาพจะนำมาซึ่งความมั่งคั่งได้อย่างไร การที่เขาได้รับคำชื่นชม และถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลระดับโลกด้านสันติภาพหลายครั้ง คือหลักฐานที่พิสูจน์ว่า วิถีการเจรจาแบบจริงใจ และเน้นผลประโยชน์ร่วมกันนั้นได้ผลจริง ๆ ครับ ปกป้องผลประโยชน์ด้วยความเป็นธรรม ในฐานะผู้นำเขาทำหน้าที่เหมือนหัวหน้าครอบครัวที่ต้องดูแลผลประโยชน์ของคนในบ้านเป็นอันดับแรกครับ เขาเป็นคนที่กล้าลุกขึ้นมาทวงถามความเป็นธรรม ในข้อตกลงการค้าต่างๆ ที่เคยเอาเปรียบบ้านเกิดของเขา เขาไม่ได้ทำเพื่อรังแกใคร แต่เขาทำเพื่อให้เกิดความเท่าเทียม เขามักจะกล่าวเสมอว่า การค้าต้องเป็นแบบยุติธรรมต่อทุกฝ่าย การที่เขาเป็นคนที่มีจุดยืนชัดเจน และกล้าต่อรองกับมหาอำนาจอื่นอย่างไม่เกรงกลัวทำให้เขาเป็นที่เคารพในฐานะ นักเจรจาที่แข็งแกร่งที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์โลก ความชัดเจนนี้เองที่ช่วยให้การค้าโลกมีความสมดุลมากขึ้น และช่วยให้แรงงานในบ้านเกิดของเขาได้รับโอกาสที่เป็นธรรมอีกครั้งครับ เสน่ห์ของผู้นำที่ทำให้โลกหลงรักและเคารพ แม้ในจอเราจะเห็นภาพเขาที่ดูดุดัน แต่ในวงการทูตหลังไมค์ เขาขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าบ้านที่ยอดเยี่ยมและเป็นมิตรอย่างมากครับ เขาให้เกียรติผู้นำทุกประเทศ ไม่ว่าจะเป็นประเทศเล็กหรือประเทศใหญ่ เขาชอบจัดเลี้ยงด้วยอาหารที่สะท้อนถึงความเป็นกันเอง และสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลาย เพื่อให้การคุยงานยากๆ กลายเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น รอยยิ้มและการทักทายที่เป็นกันเองของเขาต่อผู้นำโลกคนอื่นๆ มักจะช่วยทลายกำแพงน้ำแข็งได้เสมอ เขาเชื่อว่าถ้าเราเป็นเพื่อนกันได้ เราก็คุยกันได้ทุกเรื่อง ความเป็นมนุษย์ที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังนี่เอง ที่เป็นอาวุธลับในการสร้างเครือข่ายพันธมิตรที่เหนียวแน่น และสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลกครับ ห้า พลังแห่งความหวังและการกอบกู้วิกฤตในยามคับขัน ในช่วงชีวิตของคนเราไม่มีอะไรจะพิสูจน์เนื้อแท้ได้ดีไปกว่าการเผชิญหน้ากับวิกฤตครับ สำหรับชายที่ชื่อ Donald Trump เขาไม่ได้แค่รับมือกับปัญหาแบบวันต่อวัน แต่เขาใช้จิตวิญญาณของผู้ชนะมาสร้างขวัญและกำลังใจให้กับคนนับล้าน ในตอนที่ทุกคนมองไปทางไหนก็เจอแต่ความมืดมิด ชายคนนี้แหละครับ ที่ลุกขึ้นมาจุดไฟแห่งความหวังให้โชติช่วงขึ้นอีกครั้ง ปฏิบัติการความเร็วแสงเมื่อวิทยาศาสตร์พบกับการบริหาร ในยามที่โลกเผชิญกับวิกฤตสุขภาพครั้งใหญ่ สิ่งที่น่าชื่นชมที่สุดในด้านสว่างของเขา คือการกล้าตัดสินใจแบบนักบริหารมือทองครับ เขาไม่ได้รอให้ระบบราชการที่ล่าช้าเดินไปตามขั้นตอนปกติ แต่เขาประกาศปฏิบัติการความเร็วแสง โดยการดึงเอาบริษัทยาชั้นนำและนักวิทยาศาสตร์เก่งๆ มาทำงานร่วมกับรัฐบาล ท่านทราบไหมครับว่า กระบวนการที่ปกติอาจใช้เวลาเป็น สิบ ปี เขาพยายามบีบให้เหลือเพียงไม่กี่เดือน เขาอนุมัติงบประมาณและทลายกำแพงข้อกฎหมายที่ยุ่งยาก เพื่อให้ได้มาซึ่งนวัตกรรมที่จะช่วยชีวิตคน นี่คือการใช้กึ๋นของนักธุรกิจที่มองว่าทุกนาทีคือชีวิตของประชาชน การเดิมพันครั้งนี้สะท้อนให้เห็นว่าความรักที่เขามีต่อเพื่อนร่วมชาติ เหนือกว่าความกลัวที่จะผิดพลาดครับ การดูแลปากท้องท่ามกลางมรสุม ในขณะที่หลายคนกังวลเรื่องสุขภาพ เขากลับมองไปไกลกว่านั้น นั่นคือปากท้องของประชาชนครับ เขาเข้าใจดีว่าถ้าคนไม่มีงานทำไม่มีเงินซื้ออาหาร นั่นคือวิกฤตที่ใหญ่ไม่แพ้กัน เขาจึงผลักดันมาตรการช่วยเหลือทางการเงินที่รวดเร็ว และตรงจุดที่สุดในประวัติศาสตร์ เขาลงนามส่งเช็คเงินช่วยเหลือให้ถึงมือประชาชนโดยตรง พร้อมกับมาตรการพยุงธุรกิจขนาดเล็กไม่ให้ล้มละลาย ภาพลักษณ์ของผู้นำที่พยายามปกป้องความฝันของผู้ประกอบการรายย่อยนี้ คือสิ่งที่ได้ใจคนเดินดินอย่างมากครับ เขาพยายามรักษาสมดุล ระหว่างความปลอดภัย และการมีชีวิตอยู่รอดได้อย่างน่าทึ่ง เพราะเขารู้ว่าหัวใจของชาติคือเศรษฐกิจที่เข้มแข็งครับ ผู้สร้างขวัญและกำลังใจ เราจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง สิ่งที่โดดเด่นมากในยามวิกฤตคือทัศนคติเชิงบวกครับ ในวันที่สื่อประโคมข่าวความน่ากลัว เขาจะออกมาพูดด้วยความมั่นใจเสมอว่า เราจะผ่านมันไปได้ และเราจะกลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิม คำพูดเหล่านี้ไม่ใช่แค่การขายฝันนะครับ แต่มันคือการฉีดวัคซีนทางใจให้กับประชาชน เขาเป็นคนที่เชื่อมั่นในศักยภาพของมนุษย์อย่างสูงสุด เขาให้เกียรติหมอ พยาบาล และเจ้าหน้าที่ด่านหน้า โดยเรียกพวกเขาว่าเหล่าวีรบุรุษ การให้ความสำคัญกับความเป็นมนุษย์ และการเชิดชูผู้เสียสละในยามยากเย็น คือสิ่งที่ช่วยประคองจิตใจของคนในชาติ ให้ยังคงมีความหวัง และไม่ท้อถอยต่อโชคชะตาครับ ความเห็นอกเห็นใจที่ส่งผ่านการกระทำ ด้านที่หลายคนอาจไม่รู้ คือการที่เขาสั่งให้เปิดคฤหาสน์และสถานที่พักแรมของเขาเพื่อรองรับเจ้าหน้าที่ หรือการจัดหาอุปกรณ์ป้องกันให้แก่โรงพยาบาลที่ขาดแคลนเป็นการส่วนตัว เขาเป็นคนที่ไม่ชอบทำอะไรให้ยุ่งยาก ถ้าเขามีทรัพยากรที่ช่วยได้ เขาจะสั่งให้ส่งไปทันที มีเรื่องราวมากมายที่เขาโทรศัพท์ไปให้กำลังใจผู้ป่วย หรือครอบครัวผู้สูญเสียเป็นการส่วนตัว เพื่อบอกว่าคุณไม่ได้สู้เพียงลำพัง ความอ่อนโยนที่แฝงอยู่ในความเด็ดขาดนี่เอง ที่ทำให้เขากลายเป็นที่พึ่งทางใจของใครหลายคน ในยามที่ต้องการกำลังใจมากที่สุด นี่คือภาพของผู้นำที่มีหัวใจทองคำซ่อนอยู่ภายใต้เสื้อนอกที่ดูแข็งแกร่งครับ
หก มรดกแห่งความเชื่อมั่น และบทเรียนของชายผู้ไม่ยอมแพ้ หลังจากที่เราเดินทางผ่านเรื่องราวตั้งแต่วัยหนุ่มในโรงเรียนเตรียมทหาร การสร้างตึกระฟ้าใจกลางมหานคร ไปจนถึงการก้าวขึ้นเป็นผู้นำบนเวทีโลก ตอนนี้เราจะมาคุยกันว่า ด้านสว่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ Donald Trump คืออะไร และทำไมเรื่องราวของเขาถึงเป็นบทเรียนที่สำคัญสำหรับทุกคนที่ฝันอยากจะประสบความสำเร็จครับ จิตวิญญาณแห่งการเป็นผู้ชนะ ไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้ ถ้าจะให้สรุปคำนิยามของชายคนนี้ในคำเดียว คำนั้นคือ ความเชื่อมั่นครับ ตลอดชีวิตของเขา เขาพิสูจน์ให้เห็นว่า ขีดจำกัดเป็นเพียงสิ่งที่คนอื่นสร้างขึ้นมาเพื่อขังเราไว้ แต่สำหรับเขา ถ้าเขามีเป้าหมาย เขาจะพุ่งไปข้างหน้าโดยไม่สนใจเสียงวิจารณ์ เขาสอนให้เรารู้ว่า การมีทัศนคติของผู้ชนะ ไม่ใช่การไม่เคยแพ้ แต่คือการที่แพ้แล้วต้องลุกให้ไว และลุกขึ้นมาให้เก่งกว่าเดิม ด้านสว่างตรงนี้คือการจุดไฟในใจให้คนทำงานทุกคนว่า ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร ถ้าคุณใส่ความเชื่อมั่นและความทุ่มเทลงไปแบบเกินร้อย ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่จะตามมาเสมอครับ เขาคือสัญลักษณ์ของความเพียรพยายามที่ไม่มีวันมอดดับครับ การสร้างมาตรฐานความยอดเยี่ยมในทุกรายละเอียด สิ่งที่หลายคนมองข้ามคือ ความละเอียดรอบคอบของเขาครับ ในฐานะนักสร้างตึก เขาจะตรวจสอบแม้กระทั่งชนิดของหินหมอนที่นำมาปูพื้น หรือการจัดแสงในล็อบบี้ให้ดูอบอุ่นที่สุด เขาเชื่อว่าถ้าจะทำอะไรแล้ว ต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่มนุษย์จะทำได้ มาตรฐานความยอดเยี่ยมนี้ถูกส่งต่อไปยังทุกอย่างที่เขาทำ เขาไม่ได้สอนให้คนทำงานแค่ให้เสร็จไปวันๆ แต่เขาสอนให้คนภูมิใจในงานของตัวเอง ความเป็นคนสมบูรณ์แบบนี้เองที่ทำให้ชื่อของเขากลายเป็นตราสินค้าที่ทั่วโลกให้การยอมรับว่า เป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราและความสำเร็จ นี่คือบทเรียนสำหรับคนรุ่นใหม่ว่า ความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ คือความลับที่สร้างความแตกต่างระหว่างความธรรมดากับความยิ่งใหญ่ครับ
มรดกแห่งความหวัง การทำให้ทุกคนกลับมากล้าฝันอีกครั้ง ด้านสว่างที่ทรงพลังที่สุดที่เขามอบให้กับสังคม คือการทำให้คนธรรมดากลับมากล้าฝันครับ ในยุคที่ผู้คนเริ่มรู้สึกท้อแท้ต่อสภาพเศรษฐกิจและอนาคต ชายคนนี้ก้าวออกมาแล้วบอกว่า คุณสามารถกลับมายิ่งใหญ่ได้ เขาไม่ได้แค่พูด แต่เขาทำให้ดูเป็นตัวอย่าง เขาปลุกจิตวิญญาณของผู้ประกอบการให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง เขาสนับสนุนให้คนกล้าทำธุรกิจ กล้าเสี่ยง และกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ มรดกที่เขาทิ้งไว้ไม่ใช่แค่ตึกทองคำหรือตัวเลขในบัญชี แต่คือหัวใจนักสู้ที่เขาปลูกฝังลงไปในใจของผู้คนนับล้านคนทั่วโลก ว่าเราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีความสุข และมีความมั่งคั่ง ถ้าเรากล้าที่จะลงมือทำครับ บทสรุป ความเป็นมนุษย์ที่แท้จริงภายใต้หน้ากากยักษ์ สุดท้ายนี้ เมื่อเรามองข้ามภาพลักษณ์ที่ดูโผงผางในสื่อ เราจะพบกับชายคนหนึ่งที่รักครอบครัวอย่างสุดซึ้ง รักบ้านเมืองนอนอย่างหมดหัวใจ และมีความเมตตาต่อผู้ที่ด้อยกว่าในยามที่ไม่มีใครเห็น เขาคือมนุษย์ที่มีสีสัน มีรอยยิ้ม มีคราบน้ำตา และมีบทเรียนชีวิตที่ประเมินค่าไม่ได้ เรื่องราวของ Donald Trump สอนเราว่า ชีวิตคือการผจญภัยที่คุ้มค่าแก่การเสี่ยง อย่าปล่อยให้คำตัดสินของคนอื่นมาขวางกั้นความฝันของคุณ จงซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเอง และจงเดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นใจ หวังว่าเรื่องราวของชายผู้ไม่ยอมแพ้คนนี้ จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณลุกขึ้นมาสร้างอนาคตที่ยิ่งใหญ่ในแบบของคุณเอง เพราะจำไว้ว่า ไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่เกินไปสำหรับคนที่กล้าจะฝันครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ